สำหรับคนที่สนใจทำออนไลน์แล้วยังมีความคิดสับสนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงพี่ดอนมีวิธีรับมือจัดการความคิดเหล่านั้นมาแนะนำครับเริ่มจากต้องเข้าใจว่าการทำออนไลน์ก็เป็นการเรียนรู้พัฒนาทักษะจนเชี่ยวชาญแบบหนึ่งเหมือนที่เรามีความสามารถมีทักษะอยู่ในปัจจุบันก็เกิดจากที่เราได้เรียนรู้มาก่อนในอดีตจนมีความชำนาญในปัจจุบันใช่ไหมครับข้อต่อไปสำคัญที่สุดครับคือตัดสินใจครับตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ครับเมื่อตัดสินใจได้แล้วลงมือสร้างช่องทางออนไลน์เลยครับโดยใช้ไอเดียแรกที่คิดได้ว่าอยากทำเรื่องอะไรให้สร้างช่องทางออนไลน์เรื่องนั้นเลยครับรีบสร้างช่องทางหลักให้ได้โดยเร็วครับโดยที่ยังไม่ต้องให้ความสำคัญกับการตั้งชื่อที่โดนที่เก๋มากนักเพราะว่าระบบต่างๆสามารถให้เราแก้ไขชื่อและข้อมูลต่างๆรวมทั้งรูปภาพได้ภายหลังครับและสามารถแก้ไขได้หลายครั้งด้วยครับต่อไปเป็นเรื่องหน้าตาของช่องทางออนไลน์ครับเช่นรูปโปรไฟล์รูปหน้าปกครับทำการสร้างโพสต์แรกแล้วทำการคัดลอกลิงก์ส่งให้คนใกล้ชิดได้ดูขอคำแนะนำจากคนที่ดูให้ช่วยติชมผลงานของเราด้วยครับส่วนสุดท้ายก็คือให้มีต้นแบบเพื่อเป็นแนวทางครับเพื่อดูไอเดียดูวิธีการทำสื่อดูวิธีการสื่อสารครับและเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับไอเดียและวิธีทำวิธีใช้เครื่องมือต่างๆครับเรียบร้อยครับวิธีรับมือกับความคิดที่สับสนของคนเริ่มต้นทำออนไลน์ครับ